ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสู้ขู่สู้คนนะครับผมเอามื้อนี้มาติดตามแม่แหล่กันนะพี่น้อง FC โค้งสุดท้าย งวดที่แล้ว FC คอมเมนต์มาว่าแอดนะพี่น้องว่า จ้องตัวหนังสือน้อยๆนะครับวันนี้แอดจะเขียนรอก ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันนะครับผม ให้ตัวใหญ่ๆบ่เริ่มเทิมเลยมื้อนี้พี่น้อง FC นะครับ
โอ้ย เดี๋ยวอัดก่อนเลยบ่จ้าเพราะว่ามันได้เปิดอันนี้แล้ว
ได้ได้อยู่
ผมว่าเปิดกล้องแล้ว
เออหนูเปิดกล่องแล้ว
เออได้อยู่
เดี๋ยวดูเอา
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
จ้า
ไม่อยากอัดหยัง
จ้า ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะสุขสุขคน
ก็เปิดแล้วบ่ช่อง YouTube
เออเปิดเลยเด้
วู้ยวันนี้จังได๋สิได้มาถ่ายทำทุกวัน
เปิดแล้ว
เออ
นี้เนาะ
มื้อนั้นน่ะอันดอลลาร์นั่นละมา
โอ้มันออนไลน์ให้ไหน
เออดอลลาร์เฮ็ดจังซี่จังซี่แม่นอยู่บ่ดอลลาร์เพิ่นเฮ็ดให้แต่ว่าข้อยก็เว้าบ่เป็นดอกมันบอกของๆค่าอยู่อย่าหัวขวนแม่นแหละเด้อว่า
ครับ
<laughs> ดอลลาร์เฮ็ดให้
อืม
แต่ว่าก็คนก็บ่ได้เข้าเบิ่งบ่คงบ่คนบ่รู้จักเนาะ
ครับผมก็ค่อยเป็นค่อย
ค่ะ
อืม
ไปละ เอาครับว่าจะมา โค้งสุดท้ายนำ
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วก็ได้ยินข่าวว่าเลขดับขั้นเทพ
เออ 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 ดับทั้งศูนย์ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นงวดนี้
ดับศูนย์บนล่าง
โอ้
เออ
ย
ครับผม
<laughs>
ดับศูนย์บนล่างได้บ่งวดนี้
เออนี่เด้นี่อันนี้นี่
โอ้บาดนี้เอาพี่น้อง FC
เออ แล้วผู้ใดสิไปสิอยู่ <laughs> เออเออมันก็
จ้าผู้ใดไปอยู่ อ้าวก็ยังมีบ่07ก็มีอยู่
มีอยู่แต่ว่าอันข้อยเฮ็ดไว้ตั้งแต่มันบ่ทันได้ศูนย์มาตั้งแต่มาบ่ทันได้อันเด้
โอ้อันนี้คือเต็มชุดเนี่ยลงไปแล้ว
เออเออเต็มชุดที่เขาเจ้าเอาไปเออบาดนี้มันอันมาข้อยก็ว่าข้อยบ่ทันได้ตัดแม่นบ่เพราะว่าบ่ทันได้รู้ว่าอันจั่งใดจั่งใดก็เอาเขียนไปเต็มสูตรไปเลย
เต็มชุดลงไปแล้ว อันนี้คือเต็มชุดลงไปแล้วนี่
แม่น
บาดนี้มาคิดมาสรุปโค้งสุดท้ายเอาเข่งๆรถแน่นๆรถเอาน้อยๆคู่บัดนี้
แม่น เออ เอออัน
โค้งสุดท้ายแล้วเด้
นี่ล่ะ เออนี่ล่ะอันนี้ โตอันนี้จั่งว่า ดับศูนย์เฮ็ดดับทั้งบนทั้งล่างบัดนี้
อืม
ครับผม วันนี้ศูนย์ดับทั้งบนทั้งล่างติ
แม่น
วันนี้แม่จะตัดออกบ่วันนี้ บ่ตัดออกแต่ลงให้เก่าเนาะเพิ่น
ก็ แต่ลงไว้ให้จั่งซี้ล่ะแต่ว่าผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อมันก็เอาแน่บ่ได้เด้
อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มอันนี้น่ะชุดเต็ม
อันนี้ชุดเต็มลงไปแล้วนี่
แม่นที่เขาเจ้ามาเอาไปแล้วน่ะอืม
ชุดเตรียมลงไปแล้ว ครับผม
พากันลงไปแล้วทุกช่องแล้ว
เอานี่ชุดเตรียมลงไปแล้วนะครับพี่น้อง
จ้ะ
FC
เออนี่
เอา
บัดนี้มาเอาชุดสุดท้าย
เออ
คัดออกมากัน
บัตรสุดท้ายท้ายแล้วแล้วบ่
เดี๋ยวจะฝากให้ FC เขา
บ่เอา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 กันเอา
FC ที่เขามาใหม่ ให้เพิ่นแคปหน้าจอชุดเต็มก่อน
อืม เอา อืมเอา
เห็นกันบ่ครับพี่น้อง
เห็นอยู่บ่
ชุดเต็ม
ตัวใหญ่ดอกงวดนี้
อืม เออเขียนตัวใหญ่อยู่เด้งวดนี้
ครับงวดนี้เขียนตัวใหญ่ มาคลิปแรก
<laughs> มาแตะกี้ว่าตัวน้อยเดียวบ่เห็น
ตัวน้อยว่า คือตัวน้อยแท้มองบ่เห็นว่าซั่น
เออ
วันนี้ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง FC
เออ เอออันคือสุดเต็มอันนี้น่ะ
ชุดเต็มเอาบาดนี้ชุดคัดบาดนี้
สุดคาดบ่
คัดแน่นๆ
เออแน่นๆบ่
แข็งๆ
คันนี้นี่คือตัวนี้แล้วนี่ ตัวนี้
เอาใส่เลขดับไหม
เอาเลขดับก็เขียนไว้อยู่ใต้เด้ก็เขียนไว้ข้างใต้เด้เลขดับก็ได้ข้างใต้หม้องหนึ่งหั่นเด้หั่นเด้นี่
FC ทาเลขดับ
เออนี่เด้นี่
โอ
ดับขั้นเทพ้บนล่าง
ดับ
เออ
ศูนย์
ศูนย์เออเขียนดับศูนย์
อันเขียน โอ้ยคือบอกผิดตา
ดับขั้นเทพดับบนดับ
เออ
คือว่าดับศูนย์เนาะ
ล่างศูนย์
เออ <laughs> ข้อยเห็นอยู่ข้อยเบิ่งแล้วเจ้าถ่ายเบิ่งคลิปท่านคลิปข้อยก็เบิ่งบ่อยู่
บาดนี้เนาะ โอ้ยบ่เบิ่งได้ซื้อพร้อม
<laughs> เบิ่งอยู่ข้อยเบิ่งไปนำอยู่เด้ เออ
เอางวดประจำวันที่16สิงหาคม
เอออันนี้นี่
นะครับผม
ดับศูนย์บนล่างเลย
ดับศูนย์บนล่างนะงวดนี้แต่สิดับอยู่บ่
ดับ ทั้งหน่วยทั้งสิบบ่หั่น
เออดับทั้งหน่วยทั้งสิบเด้
โอ้ย
คือดับบนล่างคือดับทั้งหน่วยทั้งสิบมา
โอ้ยเนาะ
หลักร้อยบ่เกี่ยว
ครับ
หันหลักร้อยเออบ่เกี่ยว
ดับบ่เกี่ยว ดับ10 หน่วยบนล่าง
โอ้หลักร้อยบ่เกี่ยวอันนี้มีแต่
อืม เอาแต่หน่วยกับสิบ
หน่วยบนอุ้ยหน่วย
ครับผม
เอา
บนหั่นวะหน่วยสิบ
ทั้ง เออ ทั้งหน่วยสิบบนล่างนั่นล่ะ
คือบ่คักว่า
เออ
เนี่ยแต่เนาะบัดเนาะดับศูนย์บนล่างนี่เนาะ
เออก็ซื้อก็มักก็ซื้อรถมันก็
<laughs>
เป็นแนวทางเนาะ
อืม
มันก็เอา
อืม
เฮาก็เป็น จริง มาได้จั่งซี้เนาะ
ครับผม
เออ
อ่ะ หางเทียมกะอยู่หางเทียกับบ่อยู่
หาลางเทื่อมันก็อันนี้อยู่เด้
ครับผมบ่เป็นหยังพี่น้องที่คือลดต้นทุนลง
เอา ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ประคานปีนเผา
เออ เออนี่เด้ซุมบัดนี้ที่เอามานี่ซุมนี้บัดนี้
บัดนี้ซุ่มคัดออกมาแล้วบ่บัดนี้
เออ
คัดแล้ว
ก็มาแล้วซุมนี้บัดนี้เท่านี้
ครับผม
เขียนไว้พี่
เอามีตัวเน้นตัววงกลมให้บ่นี่เน้นตัวใดแม่
อันนี้บน ตัวของผมบ่มีปากกาน้ำเงินอันสี
เน้นให้เลยนะครับเน้นให้เลย
ว่าของเพิ่นมันสีแดงแล้วต้องน้ำเงิน
บ่
ที่อันนี้คือ86
ครับผม
โอ้ตัวเน้น
86กับ74
อันนี้ส่งคือ
เออนี่ล่ะ
คิงอยู่จังซี่
นี่ 85 84นี่เป็นตัวรอง
โอ้
แต่ว่าซุมนี้
บัดล่างนี่บัดนี้
ซุมล่างนี่ ล่างนี่มัก 5กับ4นี่แหล้วนี่จะสิมัก
โอ้โอ้ก็เน้น41 51
เออนี่เออนี่ซุมนี้
โอ้เน้นติด4
เออตี4กับ5
เอาเลขวิ่งบ่มีบ่
เลขวิ่งก็
วิ่งบน
วิ่งบนล่าง
เพื่อวิ่งโอวิ่งบนล่างเล่นบ่เลขวิ่ง
วิ่ง บนล่างเลยเนาะ
อ๋อแต่ว่าจับคู่นี่แยกบนล่าง
ว่า วิ่ง เออวิ่งบน วิ่งล่าง วิ่งบนล่างแต่ว่าบนนี่มัก8บน
โอ้บน
ล่างนี่มัก5กับ1
ครับผม
โอ้
นี่
5กับ 1
เออ ล่างวัดนี่ล่ะ
เลขวิ่ง
เออ
เลขวิ่งบนล่าง
เอาจับคู่นี่แม่86 85
84
ครับอ่ะ
ของข่อยบ่มี83เด้
84อัน 94คือ7นั่นตัวสุดท้าย
86
77เด้
85
7 บ่
บ่แม่น 9เด้
โอ้เดี๋ยวลอก
74
เดี๋ยวลอกเอาใหม่
เออ
84
เออ86
แล้วก็94
86บ่แม่น9บ่มี94เด้
7บ่น่ะ
74เด้
74
โอ
ได้แล้ว
้ยตาลายเท่านั้นพี่น้อง FC
บัดนี้
74 <laughs> มันสิคือบ่เป็นแค่นคร3 หา
เอาพี่น้อง FC
เลข 53เขียน35
เออ
เจ็ดเด้อพี่น้องเลขเจ็ดเด้อหันเด้อ
เออเจ็ดเลขเจ็ดเด้อบ่แม่นเลขเก้าเด้อ
บ่เดี๋
นะครับผม
ยวเขียนใหม่หลอกใหม่
เออเจ็ด อันนี้ อันฝั่งนี้น่ะแม่แหล่มักล่าง ฝั่งนี้น่ะแม่แหล่มักบน แต่ถ้าสิซื้อก็ซื้อบวกบนบวกล่างนั่นล่ะ
ครับผม
เออหายามสิซื้อหวะ
รุดเอาหมดคู่ตูเลยบ่พ่อ
เออหมดคุตัวเพราะว่าเลขบ่หลายคู่เด้
เออบ่
บน
แม่เพิ่นก็
มันกลับ
แม่เพิ่นก็เน้นให้แหม
ซื่อๆเออมันกลับอะนะมันกลับมัน
อืม
เอามีเลขสามตัวพร้อมบ่แม่
แล้วสามตัวมักอันนี้นี่มักหลักร้อยหนึ่งอะนะ
เออเออเลขสามตัวก็มี
ครับผม
เออมักหลักร้อยหนึ่ง
1
บน
6 8
มี86ว่ะ
86 85 84
1 8
74
74
เออแล้วเท่านี้แหละตัวมักแต่ให้มักสุดๆก็คือ
8
เน้นบนแปด
8 5 แล้วก็
ครับผม
มักแปด
74
บัดนี้มีล่างนี่มีอยู่
74
เอา 84 เพิ่นได้เขียนว่า
1 2มีหกคู่เนาะแม่
มี
84
ซ้ำนี่บ่
42 52 41 51
เออวงกลมที่ 74
เดี๋ยวค่อยวงก็ได้ดอก
43 53
42
ล่าง52เอาล่าง 42
52 41
กับ
โอ้41อยู่หลักหน่วยดีเนาะแม่เนาะ
86ก็ตัวเน้นเพิ่นก็ 86
จักเด้อหันหาซื้อก็อัน ก็กลับเอา หาผู้อันนี้ว่าเออหั้นล่ะว่าแต่ว่าหาผู้แต่ว่าคนซื้อเขาก็กลับอยู่แล้วล่ะ
กลับเอาเนาะ แต่งวดที่แล้วมันเข้าตรง
ครับผม
เข้า5
เออ
53ตรงงวดที่แล้ว
อืม อืม
ล่าง
นะครับ 53อาจจะมา
ไล่มา
42
ตกเก่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แน่นอนกันนะครับ
52
เออ มันบ่แน่เดะ
41 51 43 53
ข้างบนนี่คุณแม่เน้น
เลขบนสามตัว
เน้น86กับ74
74
168
ข้างล่างนี่42
186เลขตัวเดียวแม่เพิ่นกลับ
52
อืม ตัวเดียว
แล้วก็185
51
อืม
นะครับพี่น้อง FC
นี่ล่ะเลขสามตัว
เอออันเอา
เลขสามตัวบน
มักอัน มักโตอัน74นะคะคันมัน4มาก็สิ74 84คัน8มาคัน6ก็86กับ85แต่ว่า85นี่บ่ปานใดเว้ยปัก 6 8 86หลายกว่านะ
เนาะ กับ 42เนี่ยตัวนี้
เออแล้วก็มาตัวนี้เออแต่ว่าซุมนี้น่ะข้อยมักล่าง แต่ว่ายามซื้อแล้วแต่เพิ่นสิมักซื้อหวะ
ครับผม
53 บ่มี 53 เขียนลงกันไหม
เพิ่นก็สิซื้อ เพิ่นก็
ก็นี่ดิ
โอ้เดี๋ยวต้องคุณ
อีหยังสั่น
อืม อืม
เอาครับพี่น้อง FC บัดที่นี่
เอาตัวใหญ่ๆมากป่ะนี่
นะหลังจากเบิ่ง ตัวของแม่แล
ตัวใหญ่มาก
เออเอาโลใหญ่ๆไป
แล้ว
เออ
จ่ายไปจั่ง
บัดนี้เอาตัวบักใหญ่มา
ตัวใหญ่เบิ่ง
เออเออ
บัดนี้
เอา
ตัวบักใหญ่
อืม
นะครับ นี่ครับพี่น้อง FC คงจะเห็นกันแล้วก็แคปหน้าจอกันได้นะครับ เอาโค้งสุดท้ายแล้วเด้อโค้งสุดท้าย นะครับแม่แลเพิ่นฟันให้กัน
คัน คัน เออเว้าแล้วก็ฝากช่องนำแหน่เด้อ
ครับเดี๋ยวค
ครับผม
<chuckles> ช่องแม่แหลพารวย
รับ
โอ้ช่องแม่แลพาด้วย
เอา โอ้ส่องไม่แหละพาด้วยเอา
เออฝากช่องแหน่เด้อ
เดี๋ยวครับ
ว่ามันช่องสาวแหล่ตัว
บ่ เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวใกล้สิฮอดว่าคือวันที่14 11เดี๋ยวสิเข้าไปฟันธงให้ตัวเดียวแข็งๆอยู่ในช่องเด้อวันที่
วันที่ 14อ๋อเขาไปฟันธงในช่อง
เออ
ก็บ่ฟันอยู่นี่พร้อมรถ
มันเดี๋ยวเอาคักๆก่อน
อยู่
เออเดี๋ยวเอาจ่อๆเด้ของดีต้องเอาจ่อๆเออ
เอาครับพี่น้อง ก็ซ้ำฟันคือเก่าแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
FC
เออ
แคปหน้า
เพราะว่า
ฟันอยู่แต่ว่
จอครับ
แม่เน้นให้แล้ว
าสิฟันให้ตัวเดียวเลยนะ
ครับผม
มื้ออัน
จะได้ตัวเดียวคือยัง 72อ่ะนะ
เออ อันนั้นตัวนั้น
งวด 72นะเพิ่นให้ตัวเดียว
เออนั่นแหละ
เนาะ
จะได้คือ72ยังแขนครับ
เบิ่งอันจังว่าเอาคักๆก่อน
อืม
จังซั่นจังเขาเจ้าบ่ได้มาเขาเจ้าก็เข้าไปเบิ่งในช่องนะแล้วค่อยสิลงในช่องนะ
พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ได้ครับเด้อ
อ่ะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับแม่แหล่
บนวิ่ง 8
เลข3ตัวกัน168 186 185นะครับ
มักตัวนี้
ส่วนตัวนี้ แอดเขียนผิดเด้อเป็นเลข7เด้อพี่น้องเลข 7แอดติ๊กไว้ให้อยู่
เลข
เอาไปการอ่านก่อนก่อน
เลข 7 74นะครับ
เลขเจ็ด เออ
74วิ่งบน8นะครับวิ่งบน8งวดนี้แม่กลมให้คือเน้นให้ที่86กับ74ส่วนล่างให้วิ่ง5กับ1นะครับ5 กับ1 เน้นที่
อ่านอยู่นี่เนาะ ด้านในนี้ลูกด้านในนี้ละ
42 52 51นะครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม
โอ้ต้อง
ขอให้จบๆมันๆกันเรื่อยๆเฮงกันนะครับพี่น้อง กับแนวทางของแม่แลกันนะครับ อ่ะขอบคุณหลายๆครับแม่แลครับผม
ดับกันเทพบ่ลงเลยบ่
ดับขั้นเทพบ่อ่ะดับขั้นเทพเนาะ
บ่เขียนลงบ่
ดับอันบนล่างเสียนมุงเดียวเราก็ได้บนล่างดับศูนย์ว่าสิเออบ่ต้องบ่ได้เขียนหลายตัว
อ่ะ ดับ
เออ มือดับบนล่างเลยหั่น
บน
ล่างศูนย์ตัวเดียวเลย
ล่าง
เออ
0ตัวเดียว
เออศูนย์ตัวเดียวเพราะว่าตัวเดียวกัน
นะครับพี่น้อง FC เอาไอ้ที่ตีกรอบให้นะครับ
อ่า เออ
นี่ครับพี่น้อง FC เอามาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง
เออนั่นล่ะพี่น้อง อ่า
ก่อนจะลาพากันไปนะครับพี่น้อง ดับขั้นเทพดับบนล่าง ทั้งบนทั้งล่างดับศูนย์นะครับพี่น้องดับบนศูนย์ดับล่างศูนย์ นะครับถ้าไปซื้อติดศูนย์ก็ให้เบาๆลงนะพี่น้อง FC นะครับอาจจะอยู่กันงวดนี้นะครับ
ให้มันแห้งก่อน
อ่ะขอบคุณแม่แหล่หลายๆครับผม
อันเดี๋ยวจะเฝ้าเว้าจะเฝ้าขากล้องกันเดี๋ยวอันไปสรุปเลขกันจังมา
<laughs> ว่าเอาหวัดดีก่อนก็ได้ใช่ <laughs> เอาเนาะมาแดงเนาะหวัดดีครับผมหวัดดีครับผม
จะเฝ้าขายนะ
ดีจ้า
<laughs> วัยรุ่นเนี่ย
<chuckles>